Check, check, check it out.
เจอกันอีกแล้วครับ โมท อยากคุยครับผม วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ โดนแฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลข่มขู่มา โอ้โห แต่เช้าเลย ส่งสถิติไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 7-8 นัด เพราะว่าโปรแกรมนัดถัดไปลิเวอร์พูลจะไปเยือน ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่อิมิเรตสเตเดียมครับผม เขาเลยส่งสารขู่มา ว่า ระวังตัวให้ดี ครับผมแฟนอาร์เซนอลเขาข่มขู่ลิเวอร์พูลเรามาครับผมเพราะเมื่อคืนอาร์เซนอลเขายิงเลสเตอร์ไป2-0ด้วยฟอร์มการเล่นที่ใช้ไลนะครับ ด้วยเด็กกำลังห้าวเด็กกำลังอยากดังโอ้โห เล่นได้ดีครับยิงไป2-0ส่งข่าวสารมาแต่นะครับส่งสถิติส่งแบบรายละเอียดมาให้เลยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรผมไม่เก็บรายละเอียดผมแบบเอาแบบขำๆเอาแบบเน้นๆขอบคุณมากสำหรับแฟนอาร์เซนอล แต่ยังไงอะบอลเด็กมันก็คือบอลเด็กอะนะ เดี๋ยวผู้ใหญ่จะไปตบคาอิมิเรตสเตเดียมเดี๋ยวมันกระทืบซ้ำให้ปืนแตกเลย ดีนะแฟนแมนยูเขาก็ยังหวังอยู่ให้ลิเวอร์พูลตบปืนใหญ่นะครับเพราะว่าเขาจะได้แซงขึ้นอันดับ4นะเนี่ยเพื่อนๆผมฝากมาเข้าใจไหม เนี่ยผมเตะวันพุธกับคุณใช่ไหมเตะวันพุธกับปืนใหญ่ โอเคตามนั้นแฟนๆแมนยูก็ฝากมา แล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับผมวันนี้ก็จะมีคิวตกค้างของไม่ได้ตกค้างครับ เตะวันนี้นะครับก็คือคริสตัลพาเลซกับแมนซิตี้คู่แข่งของเราเองนะครับเราจะนอนดึกอีกแล้วเชียร์คริสตัลพาเลซอีกแล้ว โอเคครับส่งแรงใจแรงเชียร์ ไปช่วยทีมคริสตัลพาเลซนะครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลของเรา วันนี้ โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามโมท อยากคุยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ